เรื่องความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าความซื่อสัตย์ต่ออาชีพอ่ะพี่ว่าเป็นเรื่องสำคัญเคยทำมาตรฐานแบบไหนเราต้องทำแบบนั้น สวัสดีครับผมจีระพงษ์ลิ้มรสนะครับชื่อเล่นชื่อต้นครับก็ปัจจุบัน เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารร้านสนุกนึกโรลันเนอร์แล้วก็ร้านบลูไทเกอร์นะครับแล้วก็ ร้านข้าวแกงหม้อใหญ่ตลาดใต้อันนี้หลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับ เริ่มจากคุณยายก่อนเลย ยายเป็นคนทำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ ร้านเนี่ยตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าปีละ ตอนเด็กๆเราก็จำได้เนาะเราตื่นมาเราก็จะได้ยินเสียงนู่นนี่นั่นกลิ่นควันเตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราก็เห็นแม่ออกไปซื้อผักซื้ออะไรเงี้ยมานั่งจนเราอะถูก เหมือนแม่ ก็ให้เราทำงาน หัดทำผักหัดช่วยให้ช่วย เพราะแม่เองก็ตอนยายทำ ยายก็จะให้แม่มาช่วย พอแม่มาทำเองก็จะต้องเป็นเราที่มาช่วยแม่ตื่นเช้าวิ่งไปซื้อน้ำพริกแกงที่เราก็เลยคุ้นเคยกับพวกร้านค้าต่างๆในตลาดคือจริงๆแล้วคือเด็กตลาดใต้นั่นแหละ คนในตลาดใต้ส่วนใหญ่จะอยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า ทีนี้ เวลาที่เราจะซื้อผักซื้อหมูซื้ออะไรเงี้ย เวลาที่เราจะสั่ง อย่างที่บ้านเนี่ย จะสั่งผักสั่งหมูยายแม่เนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างคัดเรื่องของวัตถุดิบ เอาแบบนี้เนื้อหมูนะต้อง หั่นผักหั่นใส่ผัด หั่นใส่แกงอ่าต้องแบบนี้ถ้าไม่ได้ แม่ก็จะแบบอันนี้เราก็สามารถบอกกันได้ไงด้วยความที่ อันนี้ก็คือคนที่เราสนิทกันมาอะไรเงี้ยเขาก็โอเคอ่าแล้วก็อุดหนุนกัน เจ้านี้เราซื้อผักเราซื้อเขาประจำแต่ว่าใช้วิธีเจ้านี้ขายอันนี้เยอะอันนี้เยอะอ่าเราเราก็แบ่งกันไปอันนี้หน่อยนึงอันนี้หน่อยนึงคือ คนในตลาดก็เลยกลายไปอยู่กันเป็นแบบเป็นแบบว่าเหมือน เป็นสัมพันธภาพที่ยาวนานมากอยู่กันมาจนแบบเราเขาดูแลกันอ่ะถ้าเอาใช้คำว่าดูแลกันมากมากกว่า คือจริงๆเนี่ยร้านเราเนี่ยที่คนเรียกกันหม้อใหญ่เพราะว่า ขนาดของหม้อที่เราทำนะครับมันใช้เบอร์ห้าสิบ ก่อนจะเป็นหม้อใหญ่เนี่ยทำใส่หม้อแขกเล็กแต่ทำหลายอย่างมากกับข้าวเต็มโต๊ะเลยเจ็ดอย่างแปดอย่างเก้าอย่างอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ มันมีเรื่องของการอ่ะเรื่องการขนของมาขายละ อ่า เนี่ยนี่ก็เป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่ง ซึ่ง กว่าที่จะขนจากบ้านมาถึงตลาดใต้เนี่ยเราต้องจ้างสำล้อแดงสำล้อแดงเนี่ยก็จะบรรจุได้แค่ ต้องขนกันบางทีสามเที่ยวอ่ะ อ่าอันนี้ มันก็เลยทำให้ แม่ก็เลยเริ่มลองใช้หม้อใหญ่เพราะบางอย่างแล้วถ้าเกิดเราทำมันน้อยเราก็เสียดายนะขายไปได้นิดเดียวอะไรเงี้ยอันนี้อื่นเหลือแต่เนี้ย ย่อยที่เหลือห้าอย่างหกอย่างเนี่ยทำให้มันมากขึ้น อ่าปริมาณที่มากขึ้นเราก็เห็นว่ามันเอ้ยแบบนี้ดีกว่า แกงหมูเทโพเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลย เด็ดผักบุ้ง แม่ให้เด็ดผักบุ้งซื้อมาเป็นกำโอ้โหเยอะมากแบบสี่สิบห้าสิบกำ แล้วเราก็ต้องมานั่งบิดบิดบิดก็ถามแม่ทำไมไม่เอาทำไมไม่ เอามีดหั่น มีดหั่นเร็วเลยโชะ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 ไปเลยแม่ถามบอกว่า ถ้ามีดหั่นอ่ะเราจะรู้ไหมล่ะว่าอันไหนก้านไหนมันแก่หรือก้านไหนมัน คือถ้าเราบิดเนี่ย ถ้าก้านไหนมันแก่มันจะบิดไม่ขาดอันนั้นคือเราไม่เอา แล้วรสชาติแบบแกงผักบุ้งเงี้ยแกงหมูเทโพเงี้ยเราสังเกตดูถ้าเรา กินนะถ้าเราไปเจอก้านเนี่ยมันแก่ๆมันจะแข็งมันกินไม่อร่อยอ่า คือความสะดวกสบายเมื่อก่อนมันเหมือนเดี๋ยวนี้เนาะอย่างอย่างอ่ายกตัวอย่างง่ายๆอ่าคั่วขนุน คือเราต้องมาเขาเราไปซื้อขนุนต้มมาหนึ่งลูกเราต้องมานั่งหั่นหั่นหั่นเราต้องมาคว้านไส้ปอกเปลือก คว้านไส้เสร็จปอกเปลือกแล้วเราต้องมาใส่ครกตำ ตำตำทีละครกนะ ตำเสร็จปุ๊บเม็ดอันไหนแข็ง ที่มันมันไม่สามารถทานได้เราก็ต้องเอาออก แล้วพอตำเสร็จแล้วได้หนึ่งได้ขนุนตำละ ต่อไปคือ ต้องเอาไปผัดเจียวน้ำมันซึ่งอันนี้บอกก่อนแล้วที่บ้านที่บ้านตอนนี้ก็ยังใช้น้ำมันหมูอยู่นะครับใช้น้ำมันหมู ใช้น้ำมันหมูคือบ้านเราเนี่ยที่กับข้าวที่บ้านเนี่ยเราเราจะไม่ใช้น้ำมันซ้ำใช้น้ำมันหมูใช้น้ำกากอ่าเจียวกากหมูแล้วไอ้กากหมูนั่นแหละเราก็มาผัดกับคั่วขนุนอีกอะไรอย่างเงี้ยใส่น้ำพริกต้องรู้จักการรอ ว่าน้ำมันแค่ไหนถึงจะใส่ได้อะไรได้แล้วต้องคอยไฟเพราะที่บ้านเนี่ยยังใช้เตาถ่านห้าสิบกว่าปีเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้เตาถ่านอยู่ เราอะถูกฝึกมาแม่เนี่ยต้องตื่นช่วยยาย พอยิ่งทำนานขึ้นมันเป็นเรื่องของประสบการณ์พอมีประสบการณ์มันก็สิ่งที่มันตามมาจากประสบการณ์ก็คือรสชาติมือ คือแม่จะแบบใจเย็นมาก คือใจเย็นยายก็ใจเย็นแม่ก็ใจเย็นอย่างตุ๋นมะระอย่างเงี้ย คือ เราตอนเด็กเรารู้สึกว่าทำไมต้องรอ ลวนน้ำลวนแกงลวนน้ำพริกแกงทำไมต้องรอต้องให้ได้ที่ แม้กระทั่งการคนเนี่ย คนผัดเนี่ย คนซ้าย คนขวา คนตรงกลางออก พัก พักของพัก พักผัด พักแบบไหนให้ตรงกลางมีน้ำมันมาอยู่ตรงกลาง อะไรเงี้ย คือเป็นเรื่องที่แม่ก็ไม่ได้บอก แม่ก็บอกว่าทำอย่างเงี้ย แต่เรารู้พอเราเริ่มเราเริ่มนานเข้าอ่ะ เหมือนเราก็เริ่มซึมซับ อ๋อ มันจะมีเหตุและผลของมันในการทำอาหาร ว่าทำไมต้องเป็นทำแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้ ก็ไม่ได้สอนอะไรแต่ว่าต้องใช้ เหมือนมันเป็นความรู้สึกมากกว่า มันทำอะไรซ้ำๆอ่ะเป็นประสบการณ์นะครับ อย่างนั้นมากกว่า ทุกวันเนี่ยที่ขายกันมาเนี่ยคือยายเป็นคนอัธยาศัยดี เป็นคนแบบคุยกับลูกค้าดีอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าคือลูกค้าติดก็เลยผูกพันกันมาแบบยาวนานจนกระทั่งตอนเนี้ยมาถึงรุ่นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่สามละ ก็ยังขายอยู่ที่ตลาดใต้อยู่ บางเจ้าเนี่ยเราเจอตั้งแต่รุ่นรุ่นรุ่นอาแปะอากงอะไรเงี้ยตอนนี้จนมาถึงรุ่นหลานละรุ่นหลานมาซื้อจนลูกหลานแต่งงานแล้วยังแบบยังยังจำกันได้อยู่ คือสิ่งหนึ่งที่เราเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า แล้วก็สองเราจำลูกค้าได้ ลูกค้าคนนี้มาซื้อเอาเอาหมูน้อย เอาใช้เอาตักหมูน้อย ขออันนี้เยอะ ที่เราก็ อ่า อย่างนั้นครับ พี่ว่าเรื่องความซื่อสัตย์ในการต่ออาชีพอ่ะ อ่า ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าที่เราเคยทำมาตรฐานแบบไหน เราต้องทำแบบนั้น เราอย่าไปคิดว่าบางอย่างที่มันแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เราไม่เคยได้ยินจากแม่ ไม่เคยได้ยินจากแม่ ไม่เคยได้ยินจากยายว่า ได้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่เราได้นิดหน่อยแม่ก็ไม่เอาเลย เพราะว่าเมื่อก่อนที่พี่พูดตรงๆนะ แม่เนี่ยคืนของเลยนะ ไม่เอาเลย ถ้าสั่งมาหนึ่งกิโลเสียไปสี่ขีด ทิ้งก็ต้องคือทิ้ง แม่มักจะบอกว่าไม่อยากให้ลูกทำกับข้าวต่อ เพราะเหนื่อย เพราะว่าแม่ตอนแม่อยู่กับยายแม่เหนื่อย แม่นี่เลี้ยงลูกมาคนเดียวไงแม่ก็แม่พี่เก่ง แม่อดทนมาก เก่งขยัน แม่ก็จะแบบว่าไม่อยากให้ลูกเหนื่อย เราก็คิดว่าหมดจากแม่เนี่ยไม่คงจะไม่มีใครทำต่อ กลับกลายเป็นน้องชายพี่ที่กลับมาสานต่อ เริ่มใส่ใจในเรื่องของการทำอาหารต่อจากแม่ อ่า แต่แม่ก็จะเป็นคนทุกวันนี้แม่ก็ยังต้องมาปรุงอยู่ ต้องมาปรุงมาตักรายละเอียดต่างๆเนี่ยแม่ควรจะเป็นจะเป๊ะ ก็ยังต้องคุมอยู่ พี่ก็ย้อนกลับคิดอีกทีนึง พอวันที่เราโตขึ้นมา โอ้โห ถ้าเราไม่ทำอาหารต่อเนี่ยมันเสียดายนะเพราะว่ามันเป็นนี่มันคือสิ่งที่ ทำให้พวกเรามีชีวิตมีกินมีใช้มีนู่นมีนี่มีนั่นก็เพราะข้าวแกงเพราะว่าเพราะว่าแกงที่เบาะของของเราเอง ถ้าเราไม่ทำใครจะทำต่อก็จะหายไปซึ่งตอนเนี้ย เรื่องการสานต่อแบบนี้หลายๆร้านในตลาดอ่ะ ก็หมดจากหลายๆรุ่นนี้ไปก็จะไม่มีละร้านเลยอร่อยนะเพราะว่า ก็ตามยุคเนาะเด็กๆใหม่ๆอ่าครับน้องตอนนี้น้องชายน้องสะใภ้ก็เลยมาทำแทนโดยมีแม่ควบคุม
我们永远记住， We will remember always the kinship and the value, the lesson learned from our past. We are one kin, culture fused, faith unfading, pride of two rivers.